คุณผู้ชมครับเราจะพามากินร้านเนื้อย่างเจงกิสข่านนะฮะร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ที่มีชื่อว่าคิตะเอบิสึ คิตะเอบิสึคิตะคือเหนือส่วนเอบิสึก็คือเทพแห่งความสุขของญี่ปุ่น ของคนจีนเขาจะเป็นแปดเซียนแต่ญี่ปุ่นจะเหลือเจ็ดแต่เหลืออะไรไม่รู้นะอันนี้ก็คือเทพแห่งความสุขและข้างในร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมากๆเป็นร้านที่เปิดใหม่ในเขตซูซูกิโนะ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟซูซูกิโนะเนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ภาพของอาหารแล้วก็คุณภาพของเนื้อจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขาไปติดตามกันข้างในครับ
แหมคุณผู้ชมคะเที่ยวมาทั้งวันแถมเดินช้อปปิ้งด้วยกันอีก ตอนนี้ต้องบอกว่าหิวอีกแล้วนะคะเนี่ยถึงเวลารับประทานอาหารกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งสถานที่เราจะไปทานกันนั้นนะคะ อยู่ในย่านซูซูกิโนะย่านกินย่านเที่ยวย่านช็อปชื่อดังของซัปโปโรเขา และกอซังบอกว่าจะพาเราไปกินเนื้อย่างเจงกิสข่าน เป็นอาหารชื่อดังของทางฮอกไกโด ซึ่งร้านนี้จะมีความพิเศษมากกว่าร้านอื่นๆนะคะ อยู่ตรงที่มันของเขาค่ะ จะใช้เป็นมันจากวัววากิวเกรด เอ ห้า ซึ่งเป็นเกรดที่สูงที่สุดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่ทานเนื้อแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะว่าสามารถบอกทางร้านได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นใช้น้ำมันสลัดแทนได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อกี้คุยกับตัว หัวหน้าพ่อครัว เขาบอกว่าทางร้านใช้ทานไขมันของวัวเท่านั้น แต่พอลองถามเขาบอกว่าเอ้ยไม่มีปัญหาสำหรับคนไทยถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถทานเนื้อวัวได้ก็บอกเขาแล้วเขาจะเปลี่ยนจากไขมันวัวเป็นไขมันของ น้ำมันสลัดแล้วมาทำให้แล้วก็จะกินได้ตามปกติครับ คือตอนนี้เขาบอกว่าให้กินแบบ ยังไม่สุก เนี่ย เฮ้ย คือให้กินแบบแรเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดกินแบบ เอ่อย่าง ย่างเรียบร้อยแล้วมันจะเหนียวและแข็งเกินไป เพราะฉะนั้นให้กินแบบแร อ้าว เขาบอกมาร้านบอกมาอย่างนี้ก็ต้องลองซะหน่อยแบบแรนะ วางบนข้าว เสร็จแล้ว จิ้ม จิ้มนะ เข้าปากนะ กินแล้วนะกินแล้วนะ อืมอยากบอกเลยว่า กับร้านเจงกิสข่านที่เคยกินมา แตกต่างกันมาก เพราะว่า เนื้อไม่มีกลิ่นเหม็นสาบ ไม่มีเลย ต้องบอกเลยว่าไม่มีเลย แล้วพอเขาบอกว่าให้กินแบบแรหรือ แบบที่ ยังดิบๆอยู่ นิ่มนุ่มและเคี้ยวปุ๊บเราแทบไม่ต้องใช้แรงเคี้ยวมากเลยในการเคี้ยว ทุกอย่าง แทบจะละลายในปากเลยครับคุณผู้ชม อย่าลืมนะถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มา ซัปโปโร แล้วก็ใกล้ๆกับสถานี ซูซูกิโนะ ให้มาเลยฮะ คิตะเอบิสึ กับเมนูที่ชื่อว่า จิเมโจเจงกิสข่านอร่อยมาก นะครับบอกเลยเก้าร้อยแปดสิบเยนเท่านั้น ลองกินได้เนี่ยเป็นเซตแล้วก็ถ้าเกิดเพิ่ม ตอนหลังอ่ะเขาจะให้เอาน้ำจิ้ม ที่อยู่ตรงนี้ ใส่ไปในข้าวแล้วก็มีน้ำชาด้วยเป็นโอชาสเกะหรือข้าวใส่น้ำชา เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นยังไง ขอกินก่อนนะครับ
いつもの坂道に差し掛かった時、何かが分かってくる。いつだってどこでも明日はやってくる。不公平もなくいつもフラットに。
ไม่ต้องวาง คือกินแล้วมันจะกลิ่นสดชื่นเพราะเขามีสมุนไพรของเขา รวมทั้ง ขิง แต่ที่สำคัญคือมันมีกลิ่นของเนื้อแกะ ขึ้นมาตลอดเวลาที่เรากิน คำหนึ่งก็จะมีกลิ่นน้ำชากลิ่นขิงกลิ่นเนื้อแกะแล้วก็กลิ่นสมุนไพรของเขา อยากให้ลองมากินกันครับ ที่ร้านคิตะเอบิสึ
อิจฉากอซังจังเลยค่ะคุณผู้ชม ได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามิยูมีโอกาสได้ไปบ้างแล้วก็จะลองไปชิมกันที่ร้านคิตาเอบิสึแน่นอน ว่าจะอร่อยอย่างที่กอซังนั้นร่ำลือไว้หรือเปล่า แต่ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้นะคะ เราต้องหาที่นอนกันก่อนละค่ะ เพราะว่าแหมเที่ยวมาทั้งวันแล้ว ซึ่งที่พักของเราในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาจากการค้นหาผ่านแอปพลิเคชัน Tripino อีกเช่นเคยละค่ะไหนๆคืนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่แถบซูซูกิโนะแล้วล่ะก็ถ้างั้นเราจะพักกันที่เดอะสเตย์ซัปโปโรดีกว่าค่ะ ซึ่งจะเป็นเกสต์เฮาส์ใหม่เอี่ยมคุณผู้ชมค่ะ เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อกลางปี ห้าแปด ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งบรรยากาศไม่เหมือนเกสต์เฮาส์ทั่วๆไปค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่มาเป็นหมู่คณะก็สามารถจะจองห้องที่เป็นส่วนตัวของกรุ๊ปเราได้ ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ แถมที่พักก็ยังสะอาดสะอ้านมากๆ ที่สำคัญคุณผู้ชม พนักงานของที่นี่นะคะพูดภาษาอังกฤษได้หมดทุกคน ส่วนใครที่ชอบหิวช่วงดึกๆ แล้วก็คุณผู้ชมคะ ใกล้ๆกับที่พักเรานะคะ จะมีร้านสะดวกซื้อไว้คอยให้บริการแหมทุกอย่างมันช่างลงตัวจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สั่งมิยูและทีมงาน ต้องขอตัวคุณผู้ชมนะคะ ลาไปก่อน พบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะ มาตะไรชูค่ะ
とどまることのない時空物語だから、君が主役張っちゃえばいい。君しかいないのさ。いつだってどこでも明日はやってくる。不公平もなくいつもフラットにそこで。
บอกแล้วเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าบิ๊กไบค์ก็บิ๊กไบค์เหอะ เจอ Mario Kart เข้าไปหน้าตาไม่ดีมีรถขับ รถโกคาร์ทด้วย ขับกลางถนนจ้า
その気になって君だ。